สวัสดีค่ะ วันนี้วันนี้พี่อ้อยมาพาทำแกงขี้เหล็กนะคะ วันนี้จะทำแกงขี้เหล็กเจนะคะ จะแกงเจเนาะ ก็พี่อ้อยจะใช้กะทินะ พี่อ้อยขอใส่กะทิก่อนนะจ๊ะ พริกแกง พี่อ้อยจะซื้อเป็นพริกแกงสำเร็จนะคะ เป็นพริกแกงเจเนาะ เป็นพริกแกงเจ อันนี้พี่อ้อยจะซื้อแล้วก็จะเอาใส่ช่องฟิตไว้นะคะ แล้วใช้ได้ทั้งปีเลยเนาะ คือจะซื้อแต่ละปีพอถึงเทศกาลเจพวกพี่อ้อยก็จะซื้อแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ เก็บใส่ช่องฟิตไว้ใช้ได้นานๆนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องทำเองเนาะ แต่ก่อนนี้ก็ทำเองพริกแกงจะตำเอง ตอนหลังๆพอมือมีปัญหาพี่อ้อยก็ ก็เลยไม่ได้ตำนะคะ ตัวพริกแกงนะคะ พี่อ้อยใส่กระชายนะคะ ตัวนี้จะเพิ่มกระชายลงไปเนาะ เพราะว่าแกงขี้เหล็กต้องอ่าให้หอมหอมกระชายนะคะ พริกแกงเจ้านี้อร่อยค่ะ เขาจะแพงหน่อยแต่ก็อร่อย ของเขาจะเผ็ดมาก จะเห็นว่าหลายๆหลายๆคลิปเนาะ พี่อ้อยจะไม่ไม่ใช้พริกแกงเยอะ เพราะว่า ของเขาเผ็ด ของเขาเผ็ดมาก ผัดพริกแกงก่อนนะคะ พี่อ้อยจะใช้ในหม้อผัด พริกแกงนะคะ นานๆจะใช้กระทะสักครั้งหนึ่ง เพราะว่า พอเราผัดเสร็จแล้วเราสามารถแกงได้เลยเนาะ อันนี้นะคะ ใบขี้เหล็กนะ ใบขี้เหล็กเนี่ยพี่อ้อย อ่า ล้างสะอาดนะคะ แล้วก็ ต้มนะคะ ต้มสองน้ำ แล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ตัวเนี้ยจะทานได้เป็นปีๆเลยนะคะ เก็บไว้อยากอยากทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมาแกงเนาะ ของพี่อ้อยจะมีเยอะมากใบขี้เหล็ก เพราะว่าจะได้มาทีก็อาจจะเก็บใส่ละต้มแล้วใส่ช่องฟิต อันนี้เป็นขาเห็ดนะคะ เป็นขาเห็ดเนาะ เป็นขาเห็ดหอมค่ะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้เป็นของไต้หวัน พริกแกงได้ที่แล้วเติมกะทิลงไปเลยนะคะ ในกล่องกะทินะคะเราจะ เติมน้ำลงไปนะคะใส่น้ำลงไป ให้ได้หนึ่งกล่องนะคะ เพราะว่ากะทิหนึ่งกล่องจะใส่น้ำหนึ่งกล่องเนาะ กะทินี้กล่องนี้ครึ่งกิโลนะคะ ห้าร้อยกรัมเนาะ อันนี้เป็นที่ปั่นจากโถน้ำแกงนะพี่อ้อยก็จะล้างโถ ใส่ไปนะคะเพราะว่าแกงขี้เหล็กเราต้องเคี่ยวเนาะ แต่พี่อ้อยจะทำให้ดูแบบ เดี๋ยวเสร็จแล้วพี่อ้อยก็จะตักใส่ชามให้ดูก่อนเนาะแล้วพี่อ้อยก็ค่อยเคี่ยวต่อนะคะ ใส่ขี้เหล็กลงไปเลยนะคะ ขี้เหล็กพี่อ้อยชอบหั่นนะคะหั่นหน่อยเนาะ เอาออกมาละลายไว้นะคะแล้วก็ล้างน้ำอีกรอบนึง แล้วเวลาแกงเราเวลาจะแกงเราก็เอามาหั่น หั่นสักสองสามครั้งนะคะเพราะว่า เขาจะได้ไม่ใบใหญ่เกินไปอันนี้จะออกมาพอดีพอดีนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ตรงนี้พี่อ้อยจะปรุงรสด้วยเกลือนะคะ พวกแกงนี่พี่อ้อยจะใช้เป็นเกลือนะคะ ก็ ซุปผงค่ะ พี่อ้อยขอใส่ซอสนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วยปรุงรสเนาะ อันนี้เป็นปลาร้าเจนะคะ พี่อ้อยจะซื้อมาแล้วก็เทใส่ พี่อ้อยใส่เนื้อเป็ดลงไปเลยนะคะ อ่าไม่ใช่เนื้อเป็ดขอโทษค่ะอ่าขาเห็ดขาเห็ด เป็นขาเห็ดหอมนะคะ เหมือนกับว่าดอกดอกเห็ดหอมใช่ไหมแล้วตรงโคนเขาก็จะเป็นเป็นเป็นต้นเขานะคะ เพราะว่า อาอาหารเจ อาหารมังสวิรัตินะคะ ส่วนใหญ่เขาจะทานขาเห็ดกันนะคะ พวกนี้เขาเอามาปรุงแล้วนะคะ ต้ม ของเขาทำให้เปื่อยนะคะ แล้วก็เอามาต้มให้นิ่ม แล้วก็ปรุงรส นะคะแล้วก็บรรจุถุงขายเนาะ เพราะว่าถ้าถ้าไม่งั้นถ้าเราไปแบบไปซื้อตามเยาวราชเขาก็มีขายนะคะขาเห็ดแต่ว่า อ่ามันจะเป็นในลักษณะที่แบบมาแบบแข็งๆแห้งๆนะคะ เราเราซื้อแบบนี้ใช้ดีกว่า ปรุงอาหารได้เนาะ อันนี้ปลาร้าเจนะคะพี่อ้อยขอใส่ปลาร้าเจหน่อยเนาะ ตัวนี้ใส่ลงไปแล้วจะหอมค่ะ ทำน้ำพริกก็ได้อะไรก็ได้หลายๆอย่าง เดี๋ยววันไหนพี่อ้อยมาพาทำปลาร้าสับ ไฟต้องดูนะคะ อย่าแรงมากเนาะ ให้ไฟแบบกลางๆเอาไว้ ถ้าแรงมากๆก็จะไหม้นะคะ เพราะว่าขี้เหล็กตัวขี้เหล็กเขาจะนอนก้นเนาะ ขี้เหล็กถ้าแกงกะทินะคะ ให้เขาออกมันหน่อยเนาะ ถ้าเป็นแบบ แกงปกติทั่วๆไปอย่างที่หลายๆที่เขาทานเนาะบางที่ก็ไม่แกงใส่กะทิใช่ไหมคะ เป็นทางแถบแถบน้องๆที่แถวแถวน้องๆที่อยู่อีสานนะคะ ก็จะไม่ใส่กะทิเนาะถ้าเป็นแกงภาคกลางส่วนใหญ่จะใส่กะทินะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่อ้อยก็ตักใส่จานเนาะ ตัวขาเห็ดนี้นะคะ เวลาเราใส่ลงไปก็จะเหมือนกับที่ แกงทั่วๆไปที่เขาใส่ อะไรนะ หมูย่างเนาะ หมูย่างหรืออะไรประมาณนั้น แต่อันนี้เป็นขาเห็ด เราแกงเป็นเจนะคะ ก็เลยก็เลยต้องใช้เป็นขาเห็ดเนาะ ถ้าน้องๆหลายๆคนไม่ได้ทานเจก็ไปใส่เป็นหมูย่าง หมูทอดอะไรได้นะคะ แต่ของพี่อ้อยใส่ไม่ได้ พี่อ้อยใส่ได้แต่แบบ ที่เป็นอาหารเจนะคะ เราทำเราทานมังสวิรัติเนาะ ทานมังสวิรัติได้เจได้ แต่เรา เราต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่มีเนื้อสัตว์ พี่อ้อยไม่ได้ใส่เยอะ เพราะว่าหลักๆพี่อ้อยไม่ค่อย ไม่ค่อยทาน ก็จะเน้น เน้นเป็นผักซะมากกว่า เสร็จแล้วค่ะ แกงขี้เหล็กเจนะคะ แกงขี้เหล็กเจ มาทานด้วยกันค่ะ แกงขี้เหล็กเจร้อนๆเนาะ ก็เดี๋ยวตรงนี้พี่อ้อยจะเคี่ยวต่ออีกนิดนึงนะคะ คลิปนี้พี่อ้อยขอจบไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ